เสียงสั่งจิต เนรมิตความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี คำพูดเชิงบวก เป็นการยืนยันสิ่งที่ต้องการ ร้อยคาถาศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนี้ จะเสกสร้างความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ พูดทุกวันเพื่อให้ติดตรึง จิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณจะมีความรักที่แสนอบอุ่น และจะช่วยเสริมสร้างความรัก ความมั่นใจในตัวคุณ ฉันสมควรได้รับความรักที่แท้จริง รักของฉันเป็นรักที่บริสุทธิ์ ฉันมีความรักรายล้อมอยู่รอบตัวฉัน ฉันมีความรักและถูกรักจากคนดีๆเสมอ ฉันเปิดใจรับความรักที่ดี ฉันอนุญาตตัวเองให้พบกับความรักที่แท้จริง ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในความรัก ฉันให้และรับความรักอย่างเสรี ความรักทำให้ฉันแข็งแกร่ง ความรักทำให้ฉันมีจิตใจที่งดงาม ความรักของฉันเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุด ความรักของฉันยืนยาวตราบเท่าชีวิตของฉัน ฉันรักและเคารพตัวเองที่สุด ฉันเปิดใจรับความรักจากทุกที่ที่มีความรักที่งดงาม จริงใจและบริสุทธิ์ ความรักของฉันมีพลังในการรักษาจิตใจให้เข้มแข็ง ฉันรักและยอมรับความแตกต่างของคนอื่น ความรักทำให้ฉันมีความสุข สดชื่น มีชีวิตชีวา ฉันได้พบความรักที่แท้จริงในชีวิตแล้ว ฉันรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจ ฉันส่งมอบความรักไปให้กับคนรอบข้าง ทุกคนรอบข้างล้วนมีความสุข ต่างรักและมอบความรักให้แก่กัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความสัมพันธ์ของฉันราบรื่น ความรักมีพลังสร้างสรรค์ ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ฉันยอมรับความรักที่เข้ามาในชีวิต ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ความรักทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็มคุณค่าของชีวิต ความรักทำให้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี ฉันสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุด ความรักทำให้ฉันมีชีวิตชีวา ฉันเต็มไปด้วยความรักและความกรุณา ฉันเชื่อมั่นในความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงกำลังปรากฏในใจฉัน ฉันมอบความรักและความปรารถนาดีต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีความรักดีๆในชีวิต ฉันรัก เคารพ และให้เกียรติคนรักของฉันเสมอ ความรักเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันในชีวิตฉัน ฉันเปิดใจให้ความรักใหม่ๆเข้ามา ฉันมีความรักที่เต็มเปี่ยมในครอบครัว ฉันรักตัวเองอย่างแท้จริง และฉันพร้อมที่จะรักคนอื่นด้วยเช่นกัน ความรักทำให้ฉันมีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ฉันสมควรได้รับความรักที่มั่นคง ความรักที่จริงใจ ฉันให้ความรัก และได้รับความรักอย่างเสรี มีอิสระที่จะรับและมอบความรัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักอย่างแท้จริง ความรักทำให้ฉันมีความสุข มีพลังสร้างสรรค์ ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่ดีงาม ฉันรู้สึกมีรักเต็มเปี่ยมในหัวใจ ฉันเปิดโอกาสรับความรักจากพลังจักรวาล จักรวาลส่งความรักที่ดีมาให้ฉัน ความรักของฉันเป็นพลังบวก เป็นพลังที่งดงาม ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ และรักครอบครัวของฉัน ให้ความรักกับทุกคนในครอบครัว ฉันรู้สึกอบอุ่นในความรักของทุกคนในครอบครัว ความรักจากกัลยาณมิตรทำให้ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยม ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันเปิดรับความรักใหม่ๆ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักของฉันไม่มีเงื่อนไข ฉันรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปรารถนาให้คนที่รักมีความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับความรักที่ดีในชีวิต ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่า ฉันสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุด เพราะฉันเปิดรับความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักทำให้ฉันเป็นคนดี เป็นคนมีจิตใจเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง คนรักของฉันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นในความรักที่ฉันได้รับ ฉันโชคดีมีความรักที่แท้จริงในชีวิต ความรักของฉันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมั่นคงที่สุด ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ฉันมีความรักที่แสนอบอุ่น เพราะฉันรักและยอมรับในความแตกต่างของคนอื่น ฉันสมควรได้รับความรักที่แท้จริงและยั่งยืน ความสัมพันธ์ของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณค่าเข้ามาในชีวิต ฉันให้และรับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเชื่อมั่นในความรักและความภักดีของคนรักของฉัน ความสัมพันธ์ของฉันกำลังเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฉันเคารพและสนับสนุนคนรักของฉันในทุกด้าน ฉันสื่อสารกับคนรักของฉันอย่างชัดเจนและซื่อสัตย์ ฉันให้ความสำคัญกับความรักและความสัมพันธ์ในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมที่จะให้อภัยและลืมข้อผิดพลาดในอดีต ฉันเป็นคู่รักที่ดี และคนรักของฉันก็เป็นเช่นนั้น ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในความสัมพันธ์ของฉัน ฉันดึงดูดคู่รักที่เหมาะสม และเข้ากันได้กับฉันที่สุด ฉันพร้อมที่จะรับความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันเคารพในความเป็นตัวตนและความรู้สึกของคนรักของฉัน ฉันแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนรักของฉันทุกวัน ฉันรู้สึกขอบคุณคนรักของฉัน ที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันพร้อมจะเรียนรู้และเติบโตในความสัมพันธ์ที่ดีของฉัน ความรักของฉันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังมาก ฉันเข้าใจและสนับสนุนคนรักของฉันในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง และมีพื้นฐานที่มั่นคง ฉันเลือกที่จะรักและให้ความสำคัญกับคนรักของฉันทุกวัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวานและความสุข ฉันพร้อมที่จะให้และรับความรักในทุกๆด้าน ฉันรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นในความสัมพันธ์ของฉัน ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในคนรักของฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ที่รักและดูแลคนรักของฉันอย่างแท้จริง ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณความรักและความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมที่จะเปิดใจและสื่อสารอย่างเปิดเผยกับคนรักของฉัน ฉันเชื่อมั่นในความรักแท้และยั่งยืน ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในความสัมพันธ์ของฉันเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรัก ความเข้าใจ และการสนับสนุนที่คนรักมอบให้ฉัน ฉันพร้อมที่จะให้และรับความรักในทุกรูปแบบ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉันในการสร้างและดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณความรักและความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ความจริงใจของฉัน ทำให้ฉันได้รับความรักที่แท้จริงและมั่นคง คนรักของฉัน รักและดูแลฉันอย่างดีในทุกวัน คนรักของฉัน สนับสนุนฉันทุกเรื่อง คนรักของฉันร่วมสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ฉันมีความรักที่แสนจะงดงาม มั่นคง และมีความสุขที่สุด ความรักและความเข้าใจ ทำให้ความสัมพันธ์ของฉันราบรื่น ขอบคุณในความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ที่มีคนรักที่ดี ดูแลและยกย่องฉัน ความรักของฉันช่างงดงาม ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณตัวฉันเอง ที่รักษาความรักที่ดีนี้ไว้ได้อย่างมั่นคง ขอบคุณ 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 ฉันรัก และเคารพตัวเองที่สุด ฉันเปิดใจรับความรักจากทุกที่ที่มีความรักที่งดงาม จริงใจและบริสุทธิ์ ความรักของฉัน มีพลังในการรักษาจิตใจให้เข้มแข็ง ฉันรักและยอมรับความแตกต่างของคนอื่น ความรักทำให้ฉันมีความสุข สดชื่น มีชีวิตชีวา ฉันได้พบความรักที่แท้จริงในชีวิตแล้ว ฉันรู้สึกมีความสุขและอบอุ่นใจ ฉันส่งมอบความรักไปให้กับคนรอบข้าง ทุกคนรอบข้างล้วนมีความสุข ต่างรักและมอบความรักให้แก่กัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความสัมพันธ์ของฉันราบรื่น ความรักมีพลังสร้างสรรค์ ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ฉันยอมรับความรักที่เข้ามาในชีวิต ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ความรักทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็มคุณค่าของชีวิต ความรักทำให้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี ฉันสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุด ความรักทำให้ฉันมีชีวิตชีวา ฉันเต็มไปด้วยความรักและความกรุณา ฉันเชื่อมั่นในความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงกำลังปรากฏในใจฉัน ฉันมอบความรักและความปรารถนาดีต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันรู้สึกขอบคุณที่มีความรักดีๆในชีวิต ฉันรัก เคารพ และให้เกียรติคนรักของฉันเสมอ ความรักเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันในชีวิตฉัน ฉันเปิดใจให้ความรักใหม่ๆเข้ามา ฉันมีความรักที่เต็มเปี่ยมในครอบครัว ฉันรักตัวเองอย่างแท้จริง และฉันพร้อมที่จะรักคนอื่นด้วยเช่นกัน ความรักทำให้ฉันมีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ฉันสมควรได้รับความรักที่มั่นคง ความรักที่จริงใจ ฉันให้ความรัก และได้รับความรักอย่างเสรี มีอิสระที่จะรับและมอบความรัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักอย่างแท้จริง ความรักทำให้ฉันมีความสุข มีพลังสร้างสรรค์ ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมด้วยความรักที่ดีงาม ฉันรู้สึกมีรักเต็มเปี่ยมในหัวใจ ฉันเปิดโอกาสรับความรักจากพลังจักรวาล จักรวาลส่งความรักที่ดีมาให้ฉันบวก เป็นพลังที่งดงาม ฉันรักคุณพ่อคุณแม่ และรักครอบครัวของฉัน ให้ความรักกับทุกคนในครอบครัว ฉันรู้สึกอบอุ่นในความรักของทุกคนในครอบครัว ความรักจากกัลยาณมิตรทำให้ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยม ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มที่ ฉันเปิดรับความรักใหม่ๆ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักของฉันไม่มีเงื่อนไข ฉันรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปรารถนาให้คนที่รักมีความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รับความรักที่ดีในชีวิต ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่า ฉันสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุด เพราะฉันเปิดรับความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักทำให้ฉันเป็นคนดี เป็นคนมีจิตใจเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง คนรักของฉันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นในความรักที่ฉันได้รับ ฉันโชคดีมีความรักที่แท้จริงในชีวิต ความรักของฉันเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมั่นคงที่สุด ฉันให้ความรักโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ฉันมีความรักที่แสนอบอุ่น เพราะฉันรักและยอมรับในความแตกต่างของคนอื่น ฉันสมควรได้รับความรักที่แท้จริงและยั่งยืน ความสัมพันธ์ของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีและมีคุณค่าเข้ามาในชีวิต ฉันให้และรับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเชื่อมั่นในความรักและความภักดีของคนรักของฉัน ความสัมพันธ์ของฉันกำลังเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ฉันเคารพและสนับสนุนคนรักของฉันในทุกด้าน ฉันสื่อสารกับคนรักของฉันอย่างชัดเจนและซื่อสัตย์ ฉันให้ความสำคัญกับความรักและความสัมพันธ์ในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมที่จะให้อภัยและลืมข้อผิดพลาดในอดีต ฉันเป็นคู่รักที่ดี และคนรักของฉันก็เป็นเช่นนั้น ฉันรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในความสัมพันธ์ของฉัน ฉันดึงดูดคู่รักที่เหมาะสม และเข้ากันได้กับฉันที่สุด ฉันพร้อมที่จะรับความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตของฉัน ความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ฉันเคารพในความเป็นตัวตนและความรู้สึกของคนรักของฉัน ฉันแสดงความรักและความห่วงใยต่อคนรักของฉันทุกวัน ฉันรู้สึกขอบคุณคนรักของฉันที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันพร้อมจะเรียนรู้และเติบโตในความสัมพันธ์ที่ดีของฉัน ความรักของฉันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังมาก ฉันเข้าใจและสนับสนุนคนรักของฉันในทุกสถานการณ์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง และมีพื้นฐานที่มั่นคง ฉันเลือกที่จะรักและให้ความสำคัญกับคนรักของฉันทุกวัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความหวานและความสุข ฉันพร้อมที่จะให้และรับความรักในทุกๆด้าน ฉันรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นในความสัมพันธ์ของฉัน ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในคนรักของฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ที่รักและดูแลคนรักของฉันอย่างแท้จริง ฉันมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ฉันเชื่อในความสามารถของฉันในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณความรักและความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตของฉัน ฉันพร้อมที่จะเปิดใจและสื่อสารอย่างเปิดเผยกับคนรักของฉัน ฉันเชื่อมั่นในความรักแท้และยั่งยืน ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในความสัมพันธ์ของฉันเสมอ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรัก ความเข้าใจ และการสนับสนุนที่คนรักมอบให้ฉัน ฉันพร้อมที่จะให้และรับความรักในทุกรูปแบบ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉันในการสร้างและดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณความรักและความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ความจริงใจของฉันทำให้ฉันได้รับความรักที่แท้จริงและมั่นคง คนรักของฉัน รักและดูแลฉันอย่างดีในทุกวัน คนรักของฉัน สนับสนุนฉันทุกเรื่อง คนรักของฉันร่วมสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ฉันมีความรักที่แสนจะงดงาม มั่นคง และมีความสุขที่สุด ความรักและความเข้าใจทำให้ความสัมพันธ์ของฉันราบรื่น ขอบคุณในความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ที่มีคนรักที่ดี ดูแลและยกย่องฉัน ความรักของฉันช่างงดงาม ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณตัวฉันเอง ที่รักษาความรักที่ดีนี้ไว้ได้อย่างมั่นคง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ